ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็ไปครับไปดักรถกันเลย มาเลยครับผมโอ้โห วิ่งยังไม่ทันหายเหนื่อยเลย ลอกสติกเกอร์แล้วสวยงามมากๆเลยนะครับผมโอ้โห เป็นสีทองนะครับผม สวยงามสุดๆเลย สีแดงตัดกับสีทองนะฮะ โอ้โห ไปครับผมลงวัดเสมียนนารี พ่วงรถปั่นไฟปรับอากาศมาด้วย สวยงาม ไปแล้วครับผมลงวัดเสมียนนารี อ้อ ไม่ลงวัดเสมียนนะฮะ อ๋อลงอยู่นะครับลงอยู่
จะมาถ่ายฝั่งนี้นะเพราะแดดมันลงนะแต่ว่าลงรถไฟฟ้าปุ๊บรถมา เดี๋ยวเราไปถ่าย
นี่นะครับผมชุดรถ Royal Blossom นะครับถึงย่าน LD พหลโยธินเดิมแล้วนะฮะ รอเข้าเดปโปต่อไปนะครับ Royal Blossom นะครับผม แดดร้อนมากๆเลยครับผม ก็ทั้งหมด5คันนี้เดี๋ยวเตรียมไปทดสอบในวันรุ่งขึ้นนะครับผม
ก็ รถกระถิ่นนะไม่ใช่นะครับ อัพนะครับทดสอบ เปลี่ยนโครงสร้าง
เคลื่อนแล้วนะครับผมเตรียมเข้าโรงเก็บนะฮะ รถใหม่นะครับผมฝีมือช่างไทย เรียกว่าเป็นการรีโนเวทที่สุดยอดมากเลย เป็นอดีตรถนั่งกลางคืนฮามานาสุนะครับผม มาจากสถานีวิหารแดงนะครับ โอ้ Royal Blossom SRT State Railway Thailand สวยงามมากๆปกปนะฮะ นะครับ แล้วก็รถพนักงานห้อยท้ายบสสเบอร์33นะเบอร์35นะครับผม แล้วก็คุณปู4040นะฮะ ไปเลยครับผม โอ้ยสุดยอดจริงๆนะฮะ ถอยเข้าไปแล้วนะครับผม เนี่ยคุณปู่ลากริ้วออกมาต่อนะฮะ มาอีกรอบนะฮะ4040นี่ครับผม โอ้สวยงามจริงๆนะครับผม มันถอยมาแล้วนะครับผม ก็อยู่ในขอบเขตนะฮะ อย่าล้ำเข้าไปนะ <laughs> เดี๋ยวโดนว่านะครับผม เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็เข้มงวดนะ นี่นะครับ ลากถอยไปแล้วนะฮะ ไม่เข้าโรงนะฮะ แต่จอดย่านด้านนอก โอ้ ถอยเข้าไปแล้วนะครับ แหม่สุดยอดจริงๆนะครับ จากจตุจักรเรามากันถึงย่าน LD ได้ขนาดนี้ แดดมันช่างร้อนลุกเป็นไฟเสียเหลือเกินนะฮะ โอ้โห เหนื่อยนะครับผม ดักรถไฟนะฮะ ไม่ใช่ไม่เหนื่อย มันต้องลงทุนลงแรงนะฮะ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่211 211 จากกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางตะพานหินนะครับ วันนี้ขบวน211มีเหมาเช่ามานะครับ ก็เราโดยสารมาด้วยพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมการตัดตู้กันนะครับผมว่าจะจัดการยังไงนะฮะ ขบวน211หัวหายนะครับ เพิ่งตัดตู้รถจะเฉพาะไปเมื่อกี้นะครับผม อันสตอม4145ดันบจพปมาเก็บนะครับ ขบวนรถธรรมดาขบวนที่211 211กรุงเทพปลายทางตะพานหิน ออกจากสถานีอยุธยาครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปขึ้นขบวน76นะฮะ วันนี้109ล่าช้านะครับน่าจะได้ระหว่างทางแทน มาแล้วนะครับขบวนรถด่วนดีเซลรางขบวนที่76โดยดีเซลรางขบวนที่76จากหนองคายปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เข้าสู่สถานีอยุธยาชานชาลาทางที่3ครับ โอ้2104ใหม่มากนะฮะ ว้า ขบวน76ออกจากสถานีรังสิตนะครับ ขบวนรถเร็วขบวนที่112จากเด่นชัย กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เครื่องหมายท้ายดีครับขบวน112ได้รู้จักฮิตาชิหมายเลข4512ทางขบวนไปนะครับ ออกรังสิตไปล่าช้านิดหน่อยนะครับผม
หมายเลข5205
5205นำทัพมาครับวันนี้ โอ้วันนี้จอดด้านในนะครับวันนี้ไม่เลยชานออกมา พ่วงบจพปด้วยนะครับบจพปก็จากที่ทางกลางคลิปที่เราถ่ายไปเลยนะครับผม
17:28ครับ
รอเวลาออกนะครับ 17:28 น.
ราชธานี
136จากอุบลราชธานีไปทางอภิวัฒน์ออกแล้วนะครับ
3 3
โอ้มายาวมากๆเลยนะครับผม โอ้โห มีรถฝากส่งด้วยนะฮะ
จากโคราช
17:35 น.นะครับผมขบวนรถชานเมืองขบวนที่301 301กรุงเทพหัวลำโพงไปทางลพบุรีออกจากสถานีรังสิตชานชาลาที่6นะครับ ผ่านซ้อม4308นำขบวนมาครับผม 301ท้ายดีครับผมออกสถานีรังสิตครับ
จะเข้าสถานีรังสิตชานชาลาที่
ไหลมาแต่ไกลเลยนะครับขบวน
6 เป็นขบวนรถพิเศษ Royal Blossom พิเศษทดลองนะฮะ
รถพิเศษ Royal Blossom นะครับผมขบวนที่ 927 927 จากกรุงเทพอภิวัฒน์
วิ่งทางไกล เป็นเที่ยวเปิดตัวนะครับหลังจากที่
ปลายทางนครลำปางนะครับ
วิ่งทดสอบตัวรถนะโครงสร้างของตัวรถมาหลายร็อบนะครับ
ก วิ่งทดสอบมายาว
วันนี้ก็วิ่งเปิดตัวแล้วนะครับ
วิ่งทดสอบมาแล้ว นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่เรียกได้ว่าเป็นกึ่งเปิดตัวแล้วกัน
กลับเข้ารังสิตชานชาลาที่ 6 ครับ
นะครับ เข้าสู่สถานีรังสิตชานชาลาทางที่ 6 ครับผม
ชมความสวยงามนะขบวนนี้จะวิ่งไปยังสถานีนครลำปางนะครับในทางรถไฟสายเหนือ
มาชมความสวยงามกันนะครับผม
จากที่วิ่งสายตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับ ที่ไปอุบลราชธานี
ก็เรียกได้ว่าเป็นการทดสอบทางไกล 2 ครั้งนะครับครั้งแรกไปอุบลราชธานี
ก็ ท่านผู้ว่าการนะ
ครั้งที่ 2 นะครับครั้งนี้ไปนครลำปางนะครับโดยครั้งนี้นะครับมีท่านผู้ว่าการนะครับผมเดินทางไปกับขบวนนี้ด้วยนะครับเลยพ่วงยาวมาเป็นพิเศษนะฮะ
นำคันนะเดินทางไปด้วยกับสื่อมวลชนนะครับ พ่วงยาวมี 15 คันครับ 261
15 คัน โอ้โห สวยงามครับผม สวยงามจริงๆครับผม แหม สวยงามมากๆเลยฮะ นี่นะครับ Royal Blossom เนี่ย โอ้สวยงามครับผม927นะครับออกแล้วนะฮะ ชมภายในครับสวยงามมากๆเลย นะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ โอ้คนอยู่เยอะมากเลย ครับน่าจะสำนักสื่อมวลชนนะฮะ แล้วก็มี JR West รถนอนบนทปแดวูนะฮะ2 คัน แล้วก็รถนอนชั้น 1ครับผม โอ้ยสุดยอดบชพปอีก คันสุดท้ายสวยมากครับมาดูกัน โอ้ยสุดยอดครับผม สวยงามมากๆเลยนะฮะ ขบวนรถเที่ยวเมื่อกี้เป็นขบวนเป็นรวมกันเลยนะครับทั้งขบวนรถพิเศษทดลองนะครับและก็เป็นรถพิเศษจัดเฉพาะในเวลาเดียวกันนะครับทดสอบไปที่สถานีนครลำปางนะครับผม ก็เที่ยวนี้ไปวิ่งสายเหนือนะครับก็ เรียกว่าทดสอบสมรรถภาพเต็มที่เลยนะฮะ ก็มารอดูกันครับว่าวันเปิดตัวแบบจริงๆเลยเนี่ยจะเป็นวันไหนนะครับวันนี้คาดว่าน่าจะเป็นแบบ pre-launch นะครับแบบกึ่งเปิดตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวไป รอชมขบวนอื่นกันด้วยนะครับผมนะฮะ เครื่องหมายท้ายดีครับ 19:05 น.นะครับขบวนรถด่วนพิเศษอุตรวิถีขบวนที่ 9ขบวนที่ 9 จากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่นะครับเข้าสู่สถานีรังสิตชานชาลาที่ 6 ครับผม จาก QSY 5208กี่ทีกี่ทีก็ยังดูใหม่เหมือนเดิมนะครับรถนอนด่วนพิเศษ CNR นะครับชื่อประจำของเขานะฮะ ก้าวออกจากสถานีรังสิตแล้วนะครับผม
ขบวนพิเศษขบวนที่9ขบวนที่9ไปทางเชียงใหม่ ออกจากรังสิตแล้วครับ